สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดง สิไปหาน้าขวัญเนาะ ยายขวัญแม่ขวัญนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเป็นน้าของเจ๊แดงเนาะ สิย่างไปเฮียนเพิ่นบ่ไกลดอกค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงด้วยนะคะ ตามไปนำกันค่ะ แป๊บหนึ่งใครสนใจครีมนะคะ ทักไลน์มาเลยมีโปร มีโปรลดราคา นะคะฟรีค่าส่ง ฟรีค่าปลายทาง ฟรีค่ากล่องเนาะ จ้ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ สนใจครีมก็ทักมาบ่ต้องโฆษณา มี night cream หนึ่งตัว day cream หนึ่ง แล้วก็พร้อมสบู่ค่ะ แล้วก็มีแป้งตัวใหม่มากับรองพื้นนะคะ เจ๊แดงนำเสนอไปคลิปไปแล้ว ย่างมาหอดละค่ะ เฮียนนะขวัญ เป็นญาติกัน เอาพหัสมานั่งอย่างอยู่นี่ นั่งถ่าให้ขวัญดอลลาร์ก็ได้ลงไปแล้วเนาะค่ะเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ พหัสก็มานั่งถ่า <laughs> นักขวัญเข้าห้องน้ำ จ้าจ้าโอเครอนะคะ
อันเลขอันเลขข้างบนหันซื้อ เจ็ดสี่เจ็ดตัวหนักมันมาออก
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
โอ้เสียดายนะ
ถึกลายไปไหนก็
คือ เงินกว่าอยู่
มา
เหลือน่ะ ค่าเลขค่าน่ะ
อีกหมื่น
เท่านั้นล่ะ
แปดเจ็ดบ่ถือแปดเจ็ดหรือถือกัน
กว่า
แปดเจ็ดก็ถือ
บ่
แปดเจ็ดนี่คือ
เอาถือบนถือล่างเลยบ่
เอาก็ถือบนถือล่าง
ถือบนถือล่าง
ปาด
ก็สิถือบนถือล่างหัน อันเจ้ามือเพิ่นวางสิ เจ้าคือมักอัน เจ็ดสี่เจ็ดหลายแถบคือบ่ซื้อ
อ๋อ
คือบ่ซื้อแปดเจ็ดน้ำแน่ไม่ว่า เลขแปด
ข้างล่างจะซื้อตัวใดก็
ล่างซื้อ
ไอ้
ตัวนักบ่ ห้า
บ่ตัวที่ถูกตัวใดฮะ
ห้าหก
ห้าหกตัวนักตัวใดมันนี่
ห้าเก้า
นักห้าเก้าอ๋อ
อืม
ลงคลิปไปว่ามีหาหกอยู่หรือลงไป
บ่มีแล้วเนาะว่าบ่บ่ได้ลง
บ่บ่มี บ่มีหาหก
บ่บ่บ่ได้ลง
อืมบ่เห็นเห็นอยู่
คือบอกง่ายๆตัดออก
นั่นถือแต่เลขตัดตลอด
ตัดออกแล้วแหละ
เอา
งวดเฮาใส่มันบ่ถือกันบ่
มันมันบ่มาแห้งเนาะก็เลยตัดออก
โอ้ยหกมาล่าง
งวดก่อนกับหกศูนย์เออห้าศูนย์
ก็ว่าหกมา
ไม่เห็น
ก็เข้าไป
ล่างอยู่แต่ว่า
เพราะว่าบ่นบ่นบ่มาเขาว่ามันมาล่าง
งวดก่อนกับห้าศูนย์เนาะ
วังหนึ่งหันบ่ได้มากหกเด้อมากหา
บ่
อืมเห็นบ่
อ๋อ
ก็จะมาเทงหาเก้า
อืม
มักหาเลย
มากหาเก้าหาหนึ่งเป็นสัตว์มันมาออกหาหก
อืม อืม
ออกตัวตัดจนได้
อืม แปดเจ็ด <laughs> เจ้ามือก็บอกข่อยอยู่ข่อยว่าลืมข่อยว่าซื้อ
บ่ลืม
มันบ่มัก
บ่ลืมสิเว้าสู่ฟังก็สิซื้อหาหกนี่สิเว้าให้ฟัง แม่ลูกอ่อนเพิ่นฝันฝันแล้วมาถามแม่
อืม
แม่ก็เลยว่า จะมีหาหกกับหาเก้าเลขนั่นเพิ่นได้ซื้อตาหาเก้า
อ๋อ อ๋อ
นะตน
บ่
ผู้แม่ลูกอ่อนน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทุน
อ๋อ
ห้าเก้า
เพิ่นซื้ออยู่เพิ่นซื้อหาตัวนึงเพิ่น
อ๋อ ถือกันทั่วหน้าแต่ว่าบ่ได้ทุน
เพิ่นบ่มักแหมเลขเพิ่นฝันได้นั่น
บ่ อืม
มันบ่
เออนั่นนั่นแม่ลูกอ่อนเพิ่นฝัน
เก้าห้าหกอยู่
อืม
เพิ่น
เอา
เพิ่นซื้อแต่หาเก้าหลาย
ตัวนี้งวดนี้เอามาเบิ่งมีตัวใดแน่
งวดนี้บ่คือหมู่
คือนะเนาะเบิ่งผมมึงอยู่บ่ขึ้นนี่
แม่นบ่
คือของ
ขอยบ่ทันได้เบิ่งเลย
คือคือปูนะคือปูหาเจ็ดแปดผมเบิ่งบ่ขึ้นอยู่
อ้าว อ้าว
ตัวใดผู้หาเจ็ดแปดตัวใด
ต้น
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกของเรา
ว่า
บ่
แมนครับแมน
เอามาบอกไปแต่
ปูปูใด
ทื่น
ปูหา
ปูห้า
อีกแท้
เจ็ดแปดแมน
เจ็ดแปด
มาบอกไปแต่ทื่นอีกแท้บ้านนี้
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกเพิ่นให้มา
ตัวนี้เด้อตัวนัก
อืม
ตัวใด
เน้นตัวนี้
นี่บ่
หกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์นี่ ก็สิก็สินี่เพิ่นเพิ่นว่า
อีหยัง โอ้นี่ข้างบน
ข้างบน
หลายตัวแท้วะ
เอาลายตัวนี้อันเลขสองตัวนี้เลยอันนี้ของมูฝากมา มันก็เลยมาเข่าเลขอันเก้าหนึ่งเขาเจ้าก็เลยเอาลงให้แก
อืม เก้าหนึ่งหาหนึ่ง อืม
นี่นี่ของ
เลขพ่อพามให้หกห้าศูนย์เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ ขึ้นบ้านใหม่เดือน
หกห้าศูนย์
เขาบ่ฮู้จักเด้
หกห้าศูนย์
ผมบ่รู้จักกันเนี่ย
บ่ได้ข่อยบ่ได้ฮู้จักเด้
ผมบ่ได้เบิ่งเพื่อนผมบ่ได้เบิ่ง
บ่บ่ได้เบิ่ง
ถ่ายคลิปลงอยู่ถ่ายคลิปลงอยู่
บ่รู้คือกัน
เลขล่างหันเน้นตัวเดียวคือสี่สาม
สี่สาม
ข้างล่าง
ถ้าถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่ สี่สามกับเก้าสี่ถ้าเป็นวันเสาร์นะคะออกวันเสาร์นั้นมันมันสิติดสามคือเฮ็ดแล้วเลขได้สองล็อก
อืม อ่า
ธรรมดาออกวันเสาร์ธรรมดาเนาะ
เก้าสามของ
วันเสาร์
มันเลื่อนออกมันเลื่อนออกวันอาทิตย์มันเพราะว่าเป็นวันที่สองเลยเนี่ย
มันเลี่ยน ถ้าออกวันเสาร์นี่ทื่นตัวเดียวเลยคือเก้าสามสามเก้า
แม่น
บ่
ก็ตรงผู้ใช้บ้านนี่แหละ
ของปู่ชัยว่านนี่นี่แต่ว่าของเพิ่นมันเป็นบน
สามเก้า เป็นบน
บ่
สามเก้าสามศูนย์
อืม
อันนี้เลขล่าง
อืม
ก็บ่แน่ล่ะเนาะ
อืม
แม่น
บางที่มันก็ออก
สามสองเลขขันน้ำมนต์หมู่บ้านนี่ก็เห็น
บนเป็นล่าง บ่
เออสามสองกับเลขจุดธูปวัดอัน
เอ้าเสียไปใส่เสียคือบ่เห็นข่อยก็บ่เห็น
คนไปนิมนต์นิมนต์ปูครับไปส่งปู
เพิ่น อันไปส่งปู่ แล่นงาน
เอ้าช่วงรอนก็ไปส่งปูคือกันไปไปส่งหยังกัน
บ่เห็น
แม่น
แม่น
ตอนเราเอาขันอยู่นั่นจักเพิ่นไปไส
บ่รู้เด้อ
มันเฮ็ดงานอยู่นำหมู่นั่นล่ะ
อืม
ตอนเอาขันน้ำมนต์ปู่เทศน์แล้วนะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าเลขจุดธูปอาจารย์ไก่ไปจุดธูปอันครูบาไก่ขอนแก่นสามสองได้สามสามสอง
นี่นะครับเนาะเลข
บ่
อืม
แม่ขวัญครับผมเนี่ยเจ็ด หกศูนย์เน้นครับผมเนาะ
เอา เบิ่งนำพระหัตถ์
เจ็ดหกศูนย์เน้นครับผมแล้วก็เจ็ดห้าศูนย์ครับผม แล้วก็หกศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็มีตัวรองเนาะครับเนาะ ห้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง ครับแล้วก็ยังหวยแม่ขวัญมีออกวันที่สองเดือนห้าหกสี่ ล่างก็มีสี่สาม เก้าสี่สามสองเก้าสามครับแล้วก็ เน้นเนาะครับเนาะสี่สามครับ
บอก บอกแฟนคลับเพิ่นอยู่ทางเงินหน่อยซื้อแค่ตัวนี้กับตัวนี้ก็พอ
เงินหน่อย
ถ้าพวกเงินเพิ่นมันไม่งบหน่อยซื้อตัวเน้นๆเลยต้องซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
หลายตัว
บ่ต้องซื้อหลายโต อืม
นี่ ถ้ามักศูนย์เจ็ดกะกลับไปกลับมาก็ได้ตัวนี้คือเลขตัวนี้มันนักเทียมมันก็จะออกเป็นตัวตัว
อืม ออกตัวตัว
ศูนย์
แต่ว่านึงมันผาดหันวันหนึ่งหันคือเจ็ดสี่เจ็ดหันนี่แหละ
ครับ
ตัวนี้ล่ะติ
สูตรเดียวกันนี่แหละ
ชุดเดียวกัน
เจ็ดสี่เจ็ดที่มันออกเจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
อ๋อ
ตัวนี้ก็ได้เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดหกศูนย์
อ๋อ
หกศูนย์เด้อ
ห้าเก้าหนึ่งเลขเพิ่น
เก้าหนึ่ง
อันนี้ระบุบนนั่นล่ะ ถ้าถ้าบน
เลขงวดนี้มันคือมาต่ำแท้ตามเห็นไหนมีแต่หนึ่งกับศูนย์
อืม เก้าสี่ว่ามีดอกแม่หนึ่ง
ฮะ
มันดับหนึ่ง นี่ดี
เฮ้ยงวดนั้นกระดับศูนย์อย่าซื้อ
นี่ดีเนาะ บ่
เสียบฮาร์ดดับนะ
มันอยู่มันมันอยู่หลักแสนแหม่มันดับบ่บ่มาจากเทียได้อบอกให้เด้อ
เออ แม่นอยู่
บ่
มันมาหลักอยู่หลักแสนบ่มาจากเทีย
งวดนี้แล้วมันสิมา
บ่
แม่นบ่มาจากเทียเลยอยู่หลักแสนน่ะ
งวดนี้แล้วมันสิมา
อืมบ่เคยมาจากเทียปีนี้แต่ปีนี้มาบ่เห็นมีเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีนี้
ถ้าแต่ว่าบ่ได้เขียนเลขวิ่งเพิ่นขอเลขวิ่งมาอยู่แฟนคลับเลยบ่ได้เขียนให้เพิ่น
ตัวใด
เลขวิ่งหันคือมาเดี๋ยวนี้มาแห้งคือเจ็ดกับห้า
บนบ่
แต่ว่าใส่
จะบนบ่เจ็ดกับห้า
บนก็ได้ล่างก็ได้
เจ็ดกับห้า
เลขติดติดเนี่ย
อ๋อมานำกันเจ็ดกับห้า
เอากัน บานี้เจ้า
บนบนน่าจะหาเนาะ
เจ้าที่ให้ เจ้าที่ให้อันล่างเด็ดเด็ดหันคือให้สี่ ให้สี่กับ
ผม
อืม
ห้า
อืมผมมัก
มันมันมาส้นห้า
สี่กับห้ามาส่วนห้า
ผมมักล่างซีบนหา
บ่
อืมแม่นผมมัก
สี่
ล่างซีบนหา นะล่างซีผมมัก เป็นเพียงมึงขึ้นเนี่ย
บนห้าล่างสี่
บนหาล่างซีก็ถือตัว
โอ้
เอออย่าเว้ากลับกันหลาย
บนห่างทางสี่
อืมบนหาล่างซี
สู
เอ้ามันสิว่าเขาตัวนี้บ่เสียแล้วสั่น
อ้าวมันก็ถือกันตัวนี้สัน
ซีเก่างามผมว่า
บ่
ซีซีเก่า
บนห้าล่างสี่ ก็ถือแล้วตัวนั้น
ซี ซีเก่างาม
ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าหกอีก
เลข
ข้างล่างก็สี่สาม
เลข
เก้าสี่
เลขซีเก่างามงาม
คือคือข้อสิได้เน้นสี่สามนี่ อาจารย์เพิ่นให้นั้นมานั้นเพิ่นเหลือสาม
อืม
อืม
อืมก็เลยเอามาใส่สิเพิ่นเหลือสาม
เด็ดสามบ่
ว่าอยู่ได้แม่
ปูบอกข่อยแล้ว ปูน ปูใส่บ้าน
เออ
แล้วบอกว่าสามจะมาบนแน่นอน
สาม
อืมสาม ถ้าบ่มักเก้าสามก็เอาสามอื่น
มันก็ตรงมันก็ตรงในแม่ที่ว่าเพิ่นมาแม่
มันสามศูนย์ มันสามศูนย์เออมันอาจสิเข้ากับเลขเจ้าก็ได้มาศูนย์นี่
เพิ่นมาว่านเนี่ยแม่
อาจจะเป็นสามศูนย์ก็เป็นได้
แม่เพิ่นมากับปู่ว่านเนี่ยเพิ่นมาอันเพิ่นอยู่มันอยู่วัดหนองหลวงแม่
ไป
คนที่ว่า อยู่ร้านโพธิ์ตะกอนนะ
อ๋อเออเออ
อ้วนน่ะเพิ่นว่าเพิ่นถึงมาสามงวดสี่งวดแล้วเด้
บ่งวดนี้สิไปเอาน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น วันนี้เพิ่นให้ว่าวันนี้เพิ่นว่าสามตัวเดียว
สามตัวเดียวบน
หาจับไปเอา
บนบ่
บทล่าง
เดี๋ยวงวดนี้สิไปตาม
คืออ้วนน่ะมาว่านน่ะ
อืมเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่
บอกผมมาว่านน่ะ น้องหลวงครับ
หนองหลวงบ่
ครับแม่น
เดี๋ยวงวดนี้เฮาสิไปเอาเด้อค่ะ
เพิ่นถือสามงวดเลยเด้สามสี่งวดเลยเด้ต่อกันมาแม่น
สิไปตามเพิ่นเด้อค่ะ
วันนี้เพิ่นให้สามตัวเดียววันนี้
อืม
เพิ่นให้สามตัวเดียว
ตามตัวเดียวติ
แม่น
เดี๋ยวตามให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิให้สามหยังเนาะ
แต่ว่าเลขเสียประหัตมีสี่แม่นบ่
โอ้ ครับล่าง
สี่
ถ้ามี
ซี
ล่าง
สี่มันก็
ล่างซีบนหา
คำมันเอานี่เน้นใส่กันเลยสี่สามสามสี่
ผมมามักเลขไอ้น้องไหมแม่ขวัญ
บ่
อืมบ่บ่มักอ้ายน้องบ่
เลขไอ้น้องเลขสี่สามแม่นแม่น
ถ้าบ่มักเลขไอ้น้องก็คือเก้าสี่สี่เก้าตัวเดียวน่ะ
สี่เก่าคือ แม่น
สี่เก้าตัวเดียว
แม่นงามงามสี่เก่าเก้าสี่
ถ้า ถ้าบ่มักว่า แต่ว่าเก้าสี่ก็มาแห้งอยู่
อืม
เอาพิจารณาเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เนาะครับ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย
ตรงวันอาทิตย์พร้อมเด้อเลขตัวนี้ตรงวันอาทิตย์
แม่น
ถูกหวยไปด้วยกันแคปหน้าจอไว้ละมั่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
พร้อม
แคปหน้าจอไว้เฮ็ดทายทักษะให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้
นั่นละค่ะ ถ่ายหลายรอบแล้ว
เฮ็ด
ผู้คนเก็บเป็นก็เก็บ
เฮ็ดอันย่านดินไปดินมากคือของอัน
ใจ
ดอนล่าอะไร
อันใด
แฟนคลับเพิ่น คอมเมนต์มาว่า
บ่นิ่ง
ดินดูละบ่นิ่ง
มือบ่นิ่ง
ก็บ่นิ่งคือกันลางเที่ยก็แล้วแต่ผู้เว้าผู้เว้าถือเซินอยู่ไอ้ท้องฟ้าขาดเพิ่นก็วิจารณ์มันก็ถือเซินอยู่มัน
คือกันแม่นแม่นอยู่ นี่นะครับเนาะ
นั่นน่ะ
ก็เฮาก็ไปนำเพิ่นเนาะ
มีตามนี้นะครับครับผม
<laughs> ขอโทษเถอะค่ะท่านผู้ชม
อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
เออ